เปิดผลงาน 6 ผู้เข้าชิงรางวัล PFA Award 2022 รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ Professional Footballer Association หรือ PFA ที่เรียกกันง่ายๆ ว่านักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA โดยในปีนี้รางวัลจะประกาศขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายนที่จะถึงนี้ รางวัล PFA เป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้เล่น ที่ได้รับการตัดสินให้เป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของอังกฤษ มีการมอบรางวัลนี้มาตั้งแต่ฤดูกาล 1973 ถึง 74 ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้คนแรกคือนอร์แมนฮันเตอร์ กองหลังจากลีดยูไนเต็ด ในปีที่ลีดคว้าแชมป์ลีกและทำสถิติไร้พ่ายถึง 29 เกมติด การเลือกผู้ชนะในแต่ละปี จะใช้วิธีการโหวตจากสมาชิกของสมาคม นั่นก็คือนักเตะที่อยู่ในลีกอังกฤษทั้งหมด 92 ทีม ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมเปี้ยนชิพ ลีกวัน หรือว่าลีกทู โดยนักเตะนั้นจะมีสิทธิ์เลือกนักเตะในดวงใจเพียงแค่ 1 คนเท่านั้น และมีกฎห้ามเลือกนักเตะที่มาจากทีมเดียวกัน มาดูรายชื่อ 6 ผู้เล่นที่เข้าชิงในปีนี้กันครับ เวอร์จิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูล ผลงานโดดเด่นในการคุมเกมรับให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ ถึงแม้จะไปไม่ถึงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีก โดยจบรองแชมป์ทั้ง2รายการ แต่ฟานไดค์ก็ทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลนั้นเสียไปเพียงแค่ 26 ประตูในลีก น้อยที่สุดเท่ากับทีมแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟานไดค์เคยได้รับรางวัลนี้มาแล้วในปี 2019 ผลงานในฤดูกาลนี้คือการลงสนาม 34 นัดยิง 3 ประตู แฮร์รี่ เคน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ กัปตันทีมชาติอังกฤษผู้ยังไม่เคยได้รับรางวัลนี้มาก่อน แม้ผลงานจะคงเส้นคงวาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา ปีนี้เคนเข้าชิงด้วยผลงานที่เข้าตา พาสเปอร์แซงเข้าป้ายในอันดับที่ 4 คว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทีมสุดท้าย เคนเป็นคนเดียวของสเปอร์ที่ได้เข้าชิงในปีนี้ ขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างซนฮึนมินนั้นหลุดโผ แม้จะยิง 23 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวในปีนี้ไปครองก็ตาม ผลงานการลงสนามของแฮร์รี่เคน 37 นัด 17 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล นักเตะที่ผลงานโดดเด่นที่สุดในปีนี้ของลิเวอร์พูล นอกจากยิงไป 23 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โมซาลาห์ยังยิง 8 ประตูในถ้วยยุโรป และพาทีมเข้าชิงฟุตบอลถ้วยยุโรปได้อีกด้วย นอกจากนี้ผลงาน 13 แอสซิสต์ ทำให้ซาร่านั้นคว้ารางวัล Playmaker ประจำปีของพรีเมียร์ลีกไปอีกหนึ่งรางวัล ซาร่าเคยได้รับรางวัลนี้มาแล้ว1ครั้งเมื่อปี 2018 ครั้งนี้มีโอกาสลุ้นจะคว้ารางวัล PFA Award เป็นสมัยที่ 2 ซาดิโอ มาเน่จากลิเวอร์พูล ส่วนหน้าดาวยิงเซเนกัลของหงแดงลิเวอร์พูลมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ลิเวอร์พูลนั้นมีลุ้น 4 แชมป์ในปีนี้ ถึงแม้ว่ามาเน่อาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับเพื่อนร่วมทีมอย่างโมซาลาห์ที่คว้ารางวัลดาวซัลโวไปครอง แต่มาเน่มักจะเป็นผู้เล่นที่โผล่มาช่วยทีมเสมอเมื่อทีมต้องการประตู ผลงานลงสนาม 34 นัด 16 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ คริสเตียโน โรนัลโด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การกลับมาสวมเสื้อปีศาจแดงอีกครั้งของโรนัลโด ผู้เคยคว้ารางวัลนี้มาแล้ว 2 ครั้งในปี 2007 และ 2008 ถึงแม้ว่าอายุนามจะมากขึ้น แต่ความสามารถในการถล่มประตูยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม หากปีนี้ปีศาจแดงไม่มีโรนัลโด โอกาสที่จะจบอันดับที่ 6 คงจะเป็นไปไม่ได้ โรนัลโดลงสนาม 30 นัดยิง 18 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ เควิน เดอบรอยน์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้จะเป็นผู้เล่นที่ยิงและจ่ายไม่เยอะเท่ากับผู้เข้าชิงคนอื่นๆ แต่เดอบรอยน์ทำผลงานดีที่สุดของทีมแชมป์ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้งๆที่เล่นในตำแหน่งกองกลาง และเป็นผู้นำของทีมอย่างแท้จริง ส่งผลให้เดอบรอยน์นั้นตบเท้าเข้าชิง รางวัลในปีนี้ และก็มีลุ้นคว้ารางวัลเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ซึ่งหากว่าเดอบรอยน์สามารถคว้ารางวัลในปีนี้ไปครองได้ เดอบรอยน์จะเป็นคนแรกที่คว้ารางวัลนี้ได้ 3 ปีติด นี่เป็น 6 รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล PFA Award ในปีนี้ครับ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าใคร จะคว้ารางวัล PFA Award ประจำปีนี้ไปครอง นี่แหละฟุตบอล